แน่นอนนี่คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ ห้าพัน คำในภาษาไทยสำหรับช่อง Focus On Bam เกี่ยวกับ missile รุ่นใหม่ของไทยในปี สองพันยี่สิบหก ชื่อว่า VIP Rocket พร้อมราคาประเมินเบื้องต้น และรวม intro ของช่องไว้ในตอนต้นเรียบร้อยแล้ว ขีดขีดขีด สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Focus On Bam ช่องที่จะพาคุณไปรู้ลึกรู้จริงกับทุกเรื่องราวเกี่ยวกับยานพาหนะ เทคโนโลยีและอาวุธยุทโธปกรณ์ทั้งในและต่างประเทศ ถ้าคุณชอบเนื้อหาสไตล์นี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตจากพวกเรา วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหนึ่งในอาวุธใหม่ล่าสุดที่กำลังเป็นที่จับตามองอย่างมากของกองทัพไทย นั่นก็คือจรวดนำวิถีรุ่นใหม่ที่มีชื่อว่า VIP Rocket หรือบางคนก็เรียกกันว่า VIP Rocket สองพันยี่สิบหก ซึ่งเป็นโครงการที่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อยกระดับขีดความสามารถด้านอาวุธนำวิถีของไทยให้สามารถตอบโต้ภัยคุกคามยุคใหม่ได้อย่างทันท่วงทีและแม่นยำยิ่งขึ้น หลายคนอาจจะสงสัยว่า VIP Rocket คืออะไรมีจุดเด่นอย่างไรทำไมถึงกลายเป็นประเด็นสำคัญในวงการทหารไทย รวมถึงราคาประเมินของมันอยู่ที่เท่าไหร่ วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกกันแบบละเอียดทุกมุม ทั้งเทคโนโลยีแนวคิดการออกแบบความสามารถทางยุทธศาสตร์ต้นทุนและอนาคตของจรวดนำวิถีรุ่นนี้ว่าจะไปไกลแค่ไหนบนเวทีโลก ก่อนอื่นเราต้องย้อนกลับไปดูเบื้องหลังของโครงการนี้กันก่อนครับ VIP Rocket ไม่ใช่จรวดที่ถูกสร้างขึ้นมาแบบไร้ที่มา แต่เป็นผลผลิตจากแผนยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงของกระทรวงกลาโหมไทยที่มีเป้าหมายจะลดการพึ่งพาอาวุธนำเข้าจากต่างประเทศ และหันมาพัฒนาเทคโนโลยีด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ในประเทศให้สามารถผลิต ใช้งานและดูแลได้ด้วยตัวเองอย่างยั่งยืน โปรเจกต์นี้เริ่มต้นในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยการร่วมมือกันของหลายหน่วยงานหลักทั้งจากกองทัพบก สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอาวุธสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ ดีที และมหาวิทยาลัยชั้นนำของไทยเพื่อวิจัยและพัฒนาอาวุธปล่อยนำวิถีที่มีความแม่นยำสูง พิสัยไกลและสามารถปฏิบัติภารกิจได้ในสภาวะแวดล้อมที่หลากหลาย VIP Rocket ถูกออกแบบมาให้สามารถยิงได้จากแท่นยิงเคลื่อนที่ หรือจะติดตั้งบนเรือรบรถหุ้มเกราะหรือแม้แต่ฐานยิงประจำที่ก็สามารถทำได้ โดยมีเป้าหมายหลักในการโจมตีเป้าหมายสำคัญทางยุทธศาสตร์ เช่นฐานบัญชาการโกดังเก็บยุทโธปกรณ์หรือสนามบินศัตรูด้วยระยะยิงที่สามารถทะลุเกิน สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรได้อย่างสบาย ในด้านเทคโนโลยี VIP Rocket ใช้ระบบนำวิถีแบบผสมผสานระหว่างระบบนำด้วย จี พี เอส อินฟราเรดและเรดาร์เพื่อเพิ่มความแม่นยำและลดโอกาสคลาดเป้าในทุกสภาพอากาศ ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืน ฝนตกหรือหมอกลงก็ยังสามารถพุ่งเข้าทำลายเป้าหมายได้อย่างแม่นยำระดับ ห้า เมตร ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับเดียวกับอาวุธปล่อยนำวิถีสมัยใหม่ของชาติชั้นนำอย่างสหรัฐอเมริกา หรืออิสราเอล ระบบขับเคลื่อนของจรวดรุ่นนี้เป็นแบบ Solid Fuel Propulsion หรือระบบจรวดเชื้อเพลิงแข็งที่ให้ความเร็วต้นสูงและความคงที่ในการเคลื่อนที่ จุดเด่นคือมีความทนทานต่อสภาพแวดล้อม ใช้งานง่ายและสามารถจัดเก็บได้ยาวนานโดยไม่ต้องบำรุงรักษามาก เหมาะอย่างยิ่งกับการรอคำสั่งยิงในระยะยาว โครงสร้างของตัวจรวดผลิตจากวัสดุผสมชนิดใหม่ที่มีน้ำหนักเบาแต่ทนแรงดันสูง เช่นคาร์บอนไฟเบอร์ผสมอลูมิเนียมพิเศษ ทำให้สามารถบรรทุกหัวรบได้มากขึ้นโดยไม่กระทบต่อระยะยิง โดยหัวรบของ VIP Roket จะมีให้เลือกหลายรูปแบบตามภารกิจ เช่นหัวรบระเบิดแรงสูง H หัวรบเจาะเกราะ Penetrator หรือหัวรบยับยั้งระบบอิเล็กทรอนิกส์ M สิ่งที่น่าสนใจคือการที่ไทยสามารถพัฒนา เอ ไอ เข้ามาช่วยควบคุมทิศทางในระหว่างการบินได้ด้วย เทคโนโลยี เอ ไอ ที่ใช้ในจรวดรุ่นนี้จะทำหน้าที่ประมวลผลข้อมูลเรียลไทม์จากเซ็นเซอร์ต่างๆ เพื่อปรับเส้นทางบินให้เหมาะสมที่สุด ลดโอกาสถูกสกัดจากระบบต่อต้านขีปนาวุธของฝ่ายตรงข้าม ทำให้การโจมตีมีประสิทธิภาพสูงขึ้นอย่างมาก ในด้านราคานั้นจากข้อมูลเบื้องต้นที่หลุดออกมาจากแหล่งข่าวภายใน กระบวนการผลิต VIP Roket หนึ่ง ลูกจะมีต้นทุนเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบห้า ล้านบาทไทย ซึ่งถือว่าไม่สูงเกินไปเมื่อเทียบกับอาวุธประเภทเดียวกันจากต่างประเทศ เช่นจรวด Spike เอ็น แอล โอ เอส ของอิสราเอลที่มีราคาลูกละกว่า แปดสิบ ล้านบาท หรือโตมาฮอคของสหรัฐอเมริกาที่ทะลุหลักร้อยล้านบาทต่อหน่วย นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าไทยมีแผนจะผลิต VIP Roket ขึ้นเองภายในประเทศแบบเต็มรูปแบบ โดยใช้องค์ความรู้และเทคโนโลยีที่ได้จากความร่วมมือกับประเทศพันธมิตร เช่นเกาหลีใต้และยูเครน ซึ่งจะทำให้ราคาต่อหน่วยลดลงไปได้อีกในอนาคต อาจเหลือเพียงประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า ล้านบาทต่อหน่วยเท่านั้นหากผลิตในปริมาณมาก แม้จะมีราคาถูกกว่าแต่ VIP Roket ก็ไม่ได้ด้อยกว่าในด้านสมรรถนะเลย โดยเฉพาะเมื่อพูดถึงความยืดหยุ่นในการใช้งาน เพราะสามารถปรับเปลี่ยนภารกิจได้รวดเร็ว และมีระบบควบคุมการยิงที่พัฒนาขึ้นให้รองรับการยิงแบบ Fire and Forget หรือยิงแล้วไม่ต้องควบคุมอีก ซึ่งช่วยเพิ่มโอกาสรอดชีวิตให้กับหน่วยยิงในสนามรบได้มากขึ้น นอกจากนั้นทางดีที่ยังเปิดเผยว่ากำลังพัฒนาเวอร์ชันต่อยอดของ VIP Roket สำหรับการใช้งานกับโดรนขนาดใหญ่ เพื่อเพิ่มความสามารถในการโจมตีลึกเข้าไปในเขตศัตรูได้ โดยไม่ต้องเสี่ยงใช้เครื่องบินขับไล่หรือเฮลิคอปเตอร์เข้าไปในระยะอันตราย ซึ่งถ้าแนวคิดนี้สำเร็จจะทำให้ไทยกลายเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศที่มีเทคโนโลยีขีปนาวุธแบบติดตั้งกับอากาศยานไร้คนขับ แผนการจัดซื้อจรวด VIP Roket เข้าประจำการในกองทัพไทยนั้นตามเอกสารยุทธศาสตร์ระบุว่าในระยะแรกจะมีการผลิตเข้าประจำการประมาณ สองร้อย ลูกภายในช่วงปี สองพันยี่สิบหก ถึง สองพันยี่สิบแปด โดยจะทยอยติดตั้งในกองพลทหารราบที่ สอง และกองทัพเรือก่อนเป็นลำดับแรก จากนั้นจึงค่อยขยายไปยังหน่วยอื่นๆ และเสริมกำลังในระยะยาว สำหรับประชาชนทั่วไปแม้จะดูเหมือนว่าเรื่องนี้จะไกลตัว แต่ในความเป็นจริงแล้วโครงการอย่าง VIP Roket ก็มีผลกระทบในทางบวกต่อเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมภายในประเทศอย่างมาก ทั้งในแง่ขององค์การสร้างงานการถ่ายทอดเทคโนโลยีและการรอยอกระ